สำหรับคนที่ยังไม่รู้ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว ก่อนหน้าที่ผมจะมาเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวเนี่ย ผมเคยเป็น writer มาก่อนครับ เขียนสกู๊ปรีวิวแล้วก็ทำไกด์เกมลงนิตยสารแล้วก็เว็บไซต์ดังๆเนี่ยเยอะเลย และในช่วงระยะเวลานั้นเอง ผมก็ยังมีโอกาสได้ test เกมในซีรีส์ Ragnarok เกมหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่า Ragnarok M Adventurer หรือในอีกชื่อนะครับก็คือ Ragnarok M The World ซึ่งเกมนี้มันเป็นยังไง และมันหายไปไหน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน ซี จี ซี Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ ถ้าเราพูดถึงเกมซีรีส์ Ragnarok นะครับ เราก็คงจะต้องนึกถึงบริษัท Gravity ผู้ถือครองลิขสิทธิ์เกมซีรีส์นี้ รวมไปถึงเป็น Publisher เกมในซีรีส์ Ragnarok ในหลายๆเวอร์ชันด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ทุกเกมที่แปะชื่อ Ragnarok เข้าไปจะถูกผลิตหรือว่าพัฒนาโดย Gravity ไปซะทั้งหมดนะครับ อย่างเกม Ragnarok X Next Generation เนี่ยก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Gravity กับ Nuverse ส่วนเกมที่เรากำลังจะพูดถึงกันในวันนี้ นั่นก็คือ Ragnarok Adventurer นั้น ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Mujoy กับ Lui Game Entertainment ซึ่งทั้งสองบริษัทนี้บอกตามตรงนะครับว่าตั้งแต่วันที่ผมได้สิทธิ์เข้า test มาจนถึงวันนี้เนี่ยลองกลับไปหาข้อมูลดูอีกครั้ง ก็ยังไม่เห็นทั้งสองบริษัทนี้เนี่ยจะดูมีเกมที่เป็นตัวชูโรงหรือว่าเป็นที่รู้จักกันสักเท่าไหร่ เรียกได้ว่าถ้าเทียบกับเกมทั้งหมดที่ทั้งสองบริษัทนี้ทำการ launch ออกมา Ragnarok Adventurer หรือว่า Ragnarok The World เกมนี้เนี่ยดูจะเป็นเกมที่น่าจะฟอร์มใหญ่ที่สุดของบริษัทแล้วละครับ โดยตัวเกมหลังจากผ่านเนื้อเรื่องหลักในช่วงแรกมาแล้ว ก็จะเข้าสู่หน้าสร้างตัวละครครับ เราสามารถที่จะสร้างตัวละครหลักได้หนึ่งตัว ที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนทรงผม แล้วก็ costume ต่างๆ ที่จะมีให้ส่วนหนึ่งในช่วงแรก แล้วก็หาได้เพิ่มเติมในอนาคตในเกม รวมไปถึงเพศเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเพศหญิง แล้วก็เพศชายได้ตามต้องการเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการ test รอบแรกในช่วงปลายปี สองพันสิบแปด เนี่ยเราสามารถที่จะกดเลือกอาชีพจากตัวละครที่ยืนเรียงรายกันอยู่ได้ แต่จากในคลิปวิดีโอเราจะเห็นได้ว่าสามารถที่จะเลือกได้เพียงแค่ สาม อาชีพเท่านั้น นั่นก็คือ Archer Swordsman แล้วก็ Acolyte แต่ว่าอีก สาม อาชีพเนี่ยจะยังไม่สามารถเลือกได้ ส่วนการ test ครั้งที่สองในช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า นั้นจะแตกต่างออกไปครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเลือกอาชีพในหน้านี้ไป แต่สุดท้ายเมื่อกดสร้างตัวละครแล้วก็จะเป็น Novice และเราก็จะต้องไปเลือกเปลี่ยนอาชีพอีกครั้งในเกม นั่นก็เท่ากับว่าการเลือกอาชีพในหน้าสร้างตัวละครนั้น จะเป็นการพรีวิวให้ดูคร่าวๆ ว่าถ้าเราเลือกเพศนี้หรือว่าทรงผมนี้จะเข้ากับชุดอาชีพต่างๆ หรือไม่เท่านั้นเอง ดังนั้นนะครับการ test ครั้งที่สองเนี่ยก็เลยมีการออกแบบหน้านี้ใหม่ให้ดูใช้งานง่ายขึ้นนั่นเองแหละครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ gameplay กันบ้าง ก็จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆด้วยกัน โดยในส่วนแรกนั้นจะเป็นการ control หรือว่าควบคุมตัวละครหลักให้สามารถเดินไปในสถานที่ต่างๆเนี่ยได้อย่างอิสระเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวเมืองใหญ่ๆที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว อย่างคอนเทล่า กิฟเฟน มอลล็อก พายอน หรือว่าอัลเบอร์ตา ซึ่งเมืองเหล่านี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย เอ็น พี ซี มากมายนะครับที่จะทำหน้าที่มอบ quest หลักหรือว่า quest รองให้กับเรา และก็ยังจะมีแผนที่ที่อยู่บริเวณโดยรอบหัวเมืองต่างๆเหล่านั้นที่จะให้เราเนี่ยได้วิ่งไปทำ quest หรือว่าเก็บเลเวลด้วยการต่อสู้กับ monster ต่างๆนั่นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนที่สองกันบ้าง นั่นก็คือส่วนของการต่อสู้นั่นเอง ที่ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมีตัวละครหลักที่เอาไว้ใช้เดินไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ แต่เวลาที่เจอ monster เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถเอาตัวละครหลักเนี่ยไปโจมตีได้เลยทันที เหมือนกันกับเกม Ragnarok สไตล์ MMORPG ทั่วไป แต่ว่าเมื่อเรานะครับทำการ control หรือว่าควบคุมตัวละครหลักของเราเนี่ยเดินไปชน monster ที่เดินอยู่ตามแผนที่นะครับ มันก็จะตัดเข้าสู่ฉากต่อสู้ในทันที ซึ่งในการต่อสู้เราสามารถที่จะตั้งตัวละครเข้าไปในทีมเนี่ยได้ตั้งแต่ สี่ถึงหก ตัว ขึ้นอยู่กับว่าโหมดที่จะลงนั้นให้ตั้งตัวละครได้สูงสุดที่เท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะตั้งได้เพียงแค่ สาม ตัว และแน่นอนครับว่าถ้าตัวละครที่เราทำการ set up เข้าทีมมานี้ สามารถที่จะเอาชนะ monster ทั้งหมดได้ในเวลาที่กำหนดนะครับ ก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ของรางวัลต่างๆไป แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถเอาชนะ monster ได้ในเวลาที่กำหนด หรือว่าถูก monster เนี่ยโจมตีจนตายทั้งหมดทีมนะครับ ตัวละครหลักของเราก็จะถูกส่งกลับไปยังเมืองที่เราทำการ checkpoint ไว้นั่นเองล่ะครับ ฟังมาจนถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าก็อาจจะมีบางคนนะครับที่สงสัยว่าแล้วเราจะไปหาตัวละครมาเสริมทัพในทีมได้ยังไงคำตอบก็คือเราจะต้องไปทำการกาชาปองหาตัวละครมาครับซึ่งตัวละครในเกมนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นห้าเกรดด้วยกันเริ่มต้นที่เกรด C นะครับต่ำที่สุดเลยเป็นตัวละครโนวิดที่แทบจะเอาไปทำอะไรไม่ได้นอกเหนือจากการเอาไปเป็นขยะในการอัพตัวละครต่อมาก็เป็นตัว ยู ซี ครับดีขึ้นมาหน่อยจะเป็นตัว R เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ ที่ดีที่สุดแต่ก็ไม่ใช่ว่าเปิดได้มาแล้วจะสามารถใช้งานได้โดยง่ายนะครับ เพราะว่ายิ่งระดับหรือว่าเกรดของตัวละครที่เราเปิดหามาได้เนี่ยสูงมากเท่าไหร่ การอัปเกรดก็จะยิ่งใช้ทรัพยากรที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ซึ่งตัวละครเหล่านี้เนี่ยแหละครับเป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่าทำให้เกม Ragnarok Adventurer เนี่ยดูน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าการตั้งค่าตัวละครเข้าทีมเนี่ยมันก็เหมือนกับเวลาที่เราเล่น Ragnarok ในเวอร์ชัน MMORPG เราจะต้องหาเพื่อนมาร่วมปาร์ตี้ เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวนั้นนอกจากจะมีอาชีพที่แตกต่างกันออกไปแล้ว ที่สำคัญเลยเนี่ยตัวละครแต่ละตัวยังมาพร้อมกับ status และ skill ที่ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นจะมีตัวละครประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับที่อาจจะเป็นอาชีพวิสาจแล้วก็เสกแต่ว่าตัวละครเหล่านั้นก็มักจะมาพร้อมกับ status ที่แตกต่างกันและที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของ skill นั่นเองครับบางตัวเนี่ยอาจจะเน้นใช้ skill ธาตุน้ำในขณะที่บางตัวก็จะเน้นใช้ skill ธาตุไฟเป็นต้น ซึ่งในส่วนของธาตุนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญของเกมนี้ครับเพราะว่ามันมีการแพ้ทางชนะทางกันอยู่ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยมีตัวละครเกรดสูงมากๆ แต่ว่าตัวละครนั้นนะครับกลับใช้ skill ที่เป็นธาตุแพ้ทางของ monster หรือว่าศัตรูที่เราไปทำการสู้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราสามารถสู้หรือว่าจัดการกับ monster เหล่านั้นได้ยากเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนะครับการหาแล้วก็จัดตัวละครให้เหมาะกับการต่อสู้ในแต่ละด่านนั้น จึงถือเป็นส่วนที่ผู้เล่นเนี่ยจะต้องวางแผนให้ดีเลยละครับ เอาจริงๆนะครับเกม Ragnarok Adventurer เนี่ยยังมีอีกหลายระบบที่น่าสนใจครับ เพียงแต่ว่าด้วยระยะเวลาที่มันผ่านไปนานมากๆแล้วก็เลยอาจจะทำให้ผมเนี่ยจำไม่ได้ทั้งหมด รวมไปถึงตัว footage ทั้งภาพแล้วก็วิดีโอเนี่ยก็แทบจะหาไม่ได้แล้ว ดังนั้นนะครับก็เลยมีข้อมูลมานำเสนอเนี่ยเพียงเท่านี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจำได้ดีนะครับนั่นก็คือในช่วงที่ตัวเกมนี้เปิด test เป็นจำนวน สอง รอบด้วยกัน นั่นก็คือช่วงปลายปี สองพันสิบแปด แล้วก็ต้นปี สองพันสิบเก้า นั้น มันเป็นช่วงที่ Ragnarok สไตล์ MMORPG บนสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น Ragnarok M Eternal Love หรือว่า Ragnarok X Next Generation เนี่ยกำลังมาแรงครับ ก็เลยทำให้ผู้เล่น Ragnarok ส่วนใหญ่เนี่ยยังคงยึดติดกับการที่ให้เกม Ragnarok นั้นเน้นไปที่เรื่องของ MMORPG เป็นหลัก ดังนั้นกระแสของเกม Ragnarok Adventurer ซึ่งเป็นแนว Collectible Adventure นั้นก็เลยดูเป็นไปในทิศทางที่ไม่ค่อยจะดีนัก แต่ผมเชื่อว่าในปัจจุบันเนี่ยผู้เล่นหลายๆคนก็น่าจะเริ่มเอียนกับการที่ Ragnarok เนี่ยมีเวอร์ชัน MMORPG ออกมาเป็นจำนวนมาก และก็อยากจะมองหาเกมในซีรีส์นี้ที่เป็นแนวอื่นๆดูบ้างนะครับ ดังนั้นมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยนึกถึงเกมนี้ขึ้นมา ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก่อนที่จะทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาไป research ข้อมูลเยอะมากๆครับ แต่ว่าไม่ได้ข้อสรุปว่าโปรเจกต์เกมนี้ถูกพับเก็บไปแล้ว หรือว่าก็ยังอยู่ในกระบวนการการพัฒนาอยู่ แต่ก็ขอให้เป็นอย่างหลังนะครับ ถามว่ามีหวังไหม ผมว่าก็มีความเป็นไปได้ครับ อย่างแรกเลยก็คือเราจะเห็นได้ว่าตัวละครรวมไปถึงโมเดลของ monster แล้วก็บอสในเกม Ragnarok Adventurer นี้มันเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยกับเกม Ragnarok idle adventure อีกทั้งนะครับตามที่เราเห็นใน roadmap ของ Gravity เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเกม Ragnarok idle adventure นั้นมันมี codename ว่า Ragnarok Tactics สาม ถ้าจะเอาแบบมโนไปไกลๆเลยเนี่ยเกมนี้ก็อาจจะเป็น Ragnarok Tactics สี่ ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะครับ หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอมาจนถึงตรงนี้แล้ว มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกม Ragnarok Adventurer หรือว่า Ragnarok M The World รวมไปถึงถ้าในอนาคตอันใกล้นี้ Gravity เนี่ยจะเอาเกมนี้มาเปิดให้บริการ จะเล่นกันหรือเปล่า ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย สุดท้ายก่อนจะจากกันไปครับ หากใครอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับเกมนี้เพิ่มเติม ผมมีลิงก์รีวิวเกม แล้วก็สกู๊ปเกี่ยวกับเกมนี้ที่ผมเคยเขียนเอาไว้ สมัยยังเป็น writer อยู่ ก็สามารถที่จะไปตามอ่านกันได้ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ